เปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนยางส่วนมากก็จะเอาจุดเหลืองนะครับ จุดเบานะครับ จุดเบา จุดเบาจุบนะ จุดแดง แต่คันนี้นะครับ เอาจุด ตอนแรกเอาจุบไว้จุด จุดเหลืองนะครับ จุดเบาปรากฏว่า ตะกั่ว ตะกั่วขึ้นเนี่ยก็เป็นเกือบร้อยนะครับ ก็เลย จากจุบจุดเหลืองก็เอาจุบมาย้ายไว้จุดแดงครับ ก็ตะกั่วลงนะครับ ตะกั่วลงไป เหลือแค่สิบหกกรัมนะครับ ถ้าเส้นไหนนะครับ ใส่จุดเหลืองแล้วตะกั่วเยอะนะครับ แล้วก็ลองลองปล่อยลมกดขอบแล้วหมุนไปจุดแดงดูนะครับ อันนี้ก็ ตะกั่วหายไป เบากว่าเดิมไปประมาณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าล้อไหนมันมากนะครับ ก็ลองลองลองปล่อยลมแล้วก็ กดขอบแล้วก็หมุนเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งดู อันนี้ตอนแรกอยู่จุดเหลืองนะครับ ตะกั่วเกือบร้อยนะ หกสิบเจ็ดสิบกรัม ก็เลยย้ายนะครับ ปล่อยลมกดขอบย้ายมาจุดแดงก็ตะกั่วเหลือแค่สิบหกกรัมนะ